มาส่งแฟนขึ้นเครื่องไห้นำเขาพี่น้องสูฉันคือเป็นจั่งซี้แฟนบอกว่าบ่ต้องไห้ข้อยสิแล่นเอาเจ้าไปเที่ยวประเทศอังกฤษภายในเดือนสี่ก่อนนางสิกลับนางให้เงินห้าหมื่นบาทเพื่อเป็นค่ากักตัวหลังจากที่กลับไปประเทศลาวช่วงนั้นประเทศลาวถ้าจะกลับยังต้องได้กักตัวอยู่หลังจากนั้นก็กลับเข้ามาสู่โหมดออนไลน์เหมือนเดิมหลังจากที่ท้าวกลับไปท้าวบ่เคยเอ่ยเรื่องวีซ่าที่เคยสัญญาไว้จะแล่นวีซ่าเอาเฮาไปเที่ยวอังกฤษถึงท้าวสิบ่เคยเอ่ยเรื่องวีซ่าแต่ข้อยก็เตรียมความพร้อมเอกสารต่างๆเพื่อจะแล่นวีซ่าสูหน้าด้านบ่สูขนาดเขาเจ้าบ่เอ่ยเรื่องวีซ่าฉันก็เตรียมความพร้อมทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นเรื่องเอกสารเรื่องการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการแล่นวีซ่าเตรียมพร้อมคักบ่เธอฉันสร้างหนี้สินปะไว้ก็คือโดยการที่ไปผ่อนดินและจ่ายรายเดือนเพื่อจะยั่งยืนว่าเวลาฉันไปอังกฤษแล้วฉันจะต้องกลับมาเพราะว่าฉันมีภาระมีหนี้สินจะต้องจ่ายผ่อนดินและแล้วสิ่งที่ข้อยรอคอยก็มาถึงเพราะว่าท้าวได้ส่งเอกสารเกี่ยวกับการขอวีซ่ามาให้พอแต่เห็นเอกสารเท่านั้นแหละยิ้มเปิ้นเวินเพราะว่าข้อยบ่ได้คิดยากเอกสารทางฝ่ายข้อยเตรียมพร้อมเบิดแล้วท้าวฝากเอกสารมาต้นเดือนสี่ต้นเดือนห้ายื่นสมัครวีซ่าเลยพร้อมแท้พร้อมว่าแม้แต่หนังสือเขียนแนะนำตัวเองข้อยก็เฮ็ดเองเบิดหลังจากที่รอวีซ่ามาเกือบสามเดือนเนื่องด้วยเหตุผลของสงครามยูเครนก็เลยต้องรอคอยวีซ่าดนนานได้เวลาเก็บผ้าเก็บเครื่องเก็บของแล่นตามผู้ชายแล้วจ้าหญิงหญิงฉันเกือบตกเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิเพราะว่าไปผิดเกตวินาทีที่เจ้าหน้าที่สนามบินประกาศข้อยแล่นกระเสือกกระสนหาเกตที่จะขึ้นเครื่องไปเจอพนักงานชูป้ายเอมิเรตส์แล่นเข้าไปหาพนักงานพนักงานบอกว่าเหลือเจ้าเป็นคนสุดท้ายแล้วเด้อสุดท้ายก็ได้มาขึ้นเครื่องเฮาบินจากสนามบินสุวรรณภูมิไปลงดูไบรอท่าขึ้นเครื่องอยู่สนามบินดูไบเก้าชั่วโมงสถานีต่อไปคือบินจากดูไบไปนิวคาสเซิลต่อให้มีความกล้าปานใดก็น้ำตาไหลอยู่เด้ตอนที่อยู่เครื่องบินน้ำตาไหลเงินบ่มีในถุงกล้าบินไปหาผู้ชายในหัวสมองคิดเล็กคิดน้อยคิดใหญ่ถ้าเขาบ่มาหับสิเอาเงินไสซื้อตั๋วเครื่องบินกลับวินาทีที่ล้อเครื่องบินแตะพื้นแผ่นดินของประเทศอังกฤษน้ำตาท่วมหน้าเป็นครั้งที่สองจนเด็กน้อยฝรั่งแนมเบิ่งหน้าหลังจากตอบคำถามตมเกือบสามสิบนาทีรอท่าเอากระเป๋าและแล้วก็ได้มาเจอท้าววินาทีที่เห็นหน้าแฟนคือโล่งใจสุดๆทั้งแล่นไปกอดทั้งน้ำตาไหลและแล้วฉันก็มาถึงประเทศอังกฤษหลังจากที่มาถึงคุณแม่สามีก็พาเลาะฟาร์มใช้เวลาอยู่ในประเทศอังกฤษได้เรียนรู้หลายอย่างคิดว่าอยากสัมผัสสโนว์แบบโตเป็นๆสุดท้ายก็ได้มาสมใจได้อยู่เฉลิมฉลองวันคริสต์มาสและเทศกาลต่างๆได้เรียนรู้วัฒนธรรมได้แลกเปลี่ยนภาษาระยะเวลาที่อาศัยอยู่ประเทศอังกฤษหกเดือนได้ไปเที่ยวหลายที่หลายบ่อนบ่ว่าสิเป็นสกอตแลนด์ยอร์กและเมืองหลวงอย่างลอนดอนได้ไปถ่ายรูปกับบิ๊กเบนได้ไปขึ้นกระเช้า ลอนดอนอาย จากเด็กน้อยบ้านนา เก็บเห็ดไถนาเลี้ยงงัวอยู่บ้าน อยู่เมืองลาวได้มาเลี้ยงแกะอยู่ประเทศอังกฤษ การมาครั้งแรกของเฮารู้สึกว่ามีความอบอุ่นและได้รับความสุขหลาย และแล้วก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องกลับเพราะข้อยมาในนามวีซ่าท่องเที่ยวแม่นสามารถพักอยู่ประเทศอังกฤษได้หกเดือน มาหนึ่งกลับสองเด้อจ้า เพราะว่าแฟนกลับนำเพิ่นย้านข้อยโตนหนีไปเกาหลี พอบอกกับท้าวว่าถ้าข้อยบ่ได้แต่งงานภายในปีนี้ข้อยสิไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีหรือบ่ซั้นข้อยสิไปเฮ็ดงานอยู่ภูเก็ต ท้าวก็ย้านเฮาไปเฮ็ดงานแล้วมีแฟนใหม่ สุดท้ายก็ฮอดแล้วจ้าประเทศลาว กลับมาครั้งนี้คือมาขอวีซ่าแต่งงาน ไผอยากฟังเล่าต่อกดติดตามไว้เลยว่ามาอยู่ประเทศลาวอยู่ดนปานใดรอวีซ่าดนปานใดจึงจะได้กลับอังกฤษ